สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องฟอร์จูนนะคะมาอยู่ที่ รีสอร์ทวอโรนาค่ะ
ค่ะ
พาไปค่ะมานี่ค่ะนี่ ใหญ่ไหมคะเนี่ย
เข้ามาทางนี้ทางขวามือก็เป็นที่จอดรถนะคะ
ให้เราไปที่จอดรถนะคะไปค่ะไปไป
ตรงด้านขวามือตรงนู้นจะเป็นจุดเช็คอินนะคะ แล้วก็ตรงที่ฟอร์จูนกำลังจะเดินไปก็จะเป็นห้องอาหารค่ะ
นี่รีบเดินค่ะเพราะว่ามันร้อนมาก
ตอนนี้เรากำลังถ่ายประมาณบ่ายสามโมงนะคะ อ่ะ เดินไปดู
ใกล้เย็นเย็นแล้วไหมเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
นี่พอมาถึงนะคะใกล้ๆร้านอาหารนะคะก็จะมีนี่ด้วยค่ะ
ชิงช้าให้นั่งเล่นเหรอคะ แล้วห้องพักของฟอร์จูนอยู่ตรงไหนคะ
ไปถึงนู้น
อ่ะ ฟอร์จูนพาไปดูห้องพักหน่อยสิ อันนี้เป็นบ้าน
บอกก่อนนะคะถ้าใครกลัวจิ้งจกอย่ามาพักค่ะ
Family Family Room ค่ะ
ไป Family Room กันค่ะ
มันเป็น มันเป็นป่าลูก ก็คือจะได้ห้องสองห้องคือด้านล่างกับด้านบนนะคะ นี้จะเป็นส่วนของห้องนอนด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นทานอาหารได้ค่ะ
นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนชั้นสองนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะลงไปที่สระน้ำค่ะแล้วน้องพจนจะไม่เล่นให้ดูนะคะเล่นอีกทีก็คือตอนเย็นค่ะเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูตอนเย็นนะว่าจะเล่นน้ำแต่ตอนนี้พามาดูก่อนค่ะเพื่อ
อ่ะไปเดินไป
ลงค่ะ เพื่อใครอยากมาเลยได้มาเลย ไม่ต้องรอเย็น ที่หนูโชว์แล้วจะไม่ถูกใจ
สระว่ายน้ำก็คืออยู่ด้านล่างจากที่พักตรงนั้น
พอลองเอาขาจุ่มเลยได้ปะ
ได้มืดมากเลยอะตรงนี้
ลึก
หน้าฟอร์จูนมืด ฟอร์จูนระวังเปียกลูก เดินไป ตรงนู้นมีอะไรคะ
นี่เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ก่อนนะคะนี่เป็นของโปรดเลย
มีอะไรลูก
ชิงช้า
ชิงช้า ไม่ใช่ชิงช้านะ ร้อนแดดไหมอะ ตรงนั้นเป็นบ้าน
หมุนเลยอ่ะทุกคน
คอกเชด ตรงนี้จะมีสนามเด็กเล่นด้วยจ้า ฟอร์จูนระวังยุงนะลูก
นิ้วไม่ใช่
เมื่อกี้เราเดินลงมาจากทางนี้นะคะ อ่ะไป ลงไปสิลูก
นี่ทุกคนไม่ต้องไปกินที่ตะคลิปไปก็ขอโทษด้วยนะคะ
จะไปไหนคะ
ไม่เอ้ย
นี่ อะไรลูก
แดงใหญ่มาก
มดแดงอ่ะเดินลงไปค่อยๆเดิน
ดูดิดูดิ
เออค่อยๆเดินลงไปลูก
ดูดิ
ตรงนี้เป็นแม่น้ำ
เห็นบ้าน เรียกหนูจะทำหมื่นติ๊กต็อกเลยให้หนูฟันอยู่ทุกคลิป สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องฟอร์จูนนะคะมาเล่นน้ำที่ลำธาร
ตอนไหนคะเนี่ย
ตอนเช้าตรู่เลย
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
มีหมอก
มีหมอก
เป็นแม่น้ำแควน้อยค่ะ
อ๋ออุ้ยมีหมอกจริงๆ
หมอกสวยไหมคะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นด้วยดูดิ
อาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆค่ะ
น้ำใสมากเลย
น้ำใสมากตอนนี้นะคะแล้วว่าจะไม่ไหวจะลงในชุดนอนเลยค่ะ
น้ำเย็นไหมคะลูก
เย็นเย็นมากเลยเย็นจนเออ
แต่ว่าฟอร์จูนก็ลงน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะหนูลงน้ำไปแล้วค่ะเพราะว่าหนูอยากเล่นน้ำ
เฟสก็ลงแล้วค่ะเฟสก็แช่แล้วค่ะเฟสชอบแล้วค่ะเท้าเปื่อยอย่างกับเฟสครับ
เท้าเปื่อยไปแล้วค่ะลงทุนเฟียส
น้ำตอนเช้าไม่ค่อยเย็นมากเท่าไหร่แต่อากาศดีดี
ไม่เย็นมากแต่ดูนี่
เดี๋ยวดูเนาะ
มากเลยนะมีหมอกด้วย ดีมากแต่น้ำไม่หนาวเลยมีหมอกน้ำไม่เห็นหนาวเลยค่ะ ซึ่งน้องฟอร์จูนไม่รู้ว่าตัวอะไรมากัดน้องฟอร์จูนตรงนี้นะคะ
มีแมลงด้วยเหรอลูก
สนุกมากเลย ยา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  ขึ้นจ้า
ดูเดี๋ยวเนาะ
ไปไหนมาคะเนี่ย เดินมาสิลูก
เพิ่งเล่นน้ำเสร็จค่ะ
เดินมาลูกมา แล้วเดี๋ยวกำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะไปเล่นสระ
เหนื่อยมากเลยเหรอคะ
เหนื่อยจากการเดินที่มันเมื่อยมากค่ะ
มาสิเร็ว
มันเมื่อยมากๆค่ะอีกข้อนึง อีกสี่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องฟอร์จูนมากินข้าวค่ะ
อาหารเช้าเหรอคะ
ใช่
มีอะไรบ้างคะ
มีไข่ดาวสองฟองมีฮอทดอกสองชิ้นแล้วก็มีแฮมสองอันแล้วก็นี่ค่ะ มีขนมปังสองแผ่นนะคะที่พี่มีสามแผ่นก็เพราะว่าแม่ให้
อ๋อแล้วก็มีอะไรอีกคะ
แล้วก็
น้ำส้มน้ำเปล่าแล้วก็มีโอวัลตินแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะมันกินให้เลย
ตีนอร่อยไหม
แล้วก็อันนี้ข้าวต้มจะหมดแล้ว
อืม เอาวันตินอร่อยทำประจำ
อ่า
ก็ขอบคุณที่ดูเรามาตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้อง Fortune on Tour นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ